ขอตัวหน่อยนะครับ
Oh no, don't do that. อย่านะคะเดี๋ยวคนไข้ตกใจค่ะ
ตกใจไม่ตกใจ
เฮ้ยทำไรอ่ะ มันเยี่ยวครับ
แน่นะ
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ได้ยินอะไรเหรอครับหมอ
เออหัวใจ
โอเค เจอตัวหรือยัง
โอ้เจอแล้ว
เจออะไรเหรอครับหมอ
โอเค รอสัญญาณจากไอนะจะได้หนีพร้อมๆกัน
อืม
เราจะไปที่สงครามโลกครั้งที่3โอเค
กลิ่นอะไรวะ
กลิ่นผมครับ
เฮ้ยบ้าไม่ใช่กลิ่นเหมือนอะไรไม่ไหม้อะไปดูเด้ มีไหม ว่าไง
เจ๊ไฟไหม้
นั่นไงเห็นไหมไปดับซะไปปะเดี๋ยวมันก็ลามไปทั่ว
ลามแล้วครับ ไหม้กระท่อม
ฮะ ไฟไหม้กระท่อม เฮ้ยช่วยกันดับไฟเล้งยืนทูหาอะไรเล่าไปสิ
Oh no help help
ไปช่วยกันดับไฟสักแล้ว
มา
ทาดา
เฮ้ย
ทาดา
จอร์ จอร์จ
ผมเอง
อายกล้วยเจ๋ง เฮ้ยเจ๊เลยรอดแล้ว
ไป
รอด
ไปครับไปครับ
ไปแล้วครับไปเลยครับไปเลยครับ
จอร์จมาโอ้ยดีจังเลยรอดแล้ว
เร็วครับ
ไปไหนอ่ะ
มาลงไปเฮ้ยมาโอเค
มายืนหาอะไรไปหาอะไรดับไฟสิ
เจ๊ เจ๊
อะไร
มันหนีไปหมดแล้ว
ฮะไอ้จ๊อกกลับมาเนี่ยพวกกลับมามันหนีไปแล้วไปทางไหน
ทั้งป่า
ไปสิ ไปแล้วเพิ่งจะมาบอกตอนนี้ไอ้นี่นี่ป่าไหน
นี้เจ๊
ทางด้านโน้นใช้แผน3แล้วครับเพื่อนครับเปลวไฟครับ พี่ครับเดี๋ยวผมรบกวนพี่เอากำลังรับไปที่นัดหมายเลยพี่
ได้ เอามา ไปเอามาเร็ว
พี่ โอ้โหขอท้องที่ทั้งสองคนเลยพี่เหงาออกไม่ถูก ครับ
เร็วเร็ว
เหนื่อยอะ
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
คุณแก
โอ้
เร็วเร็ว
ยเหนื่อยนะ เหนื่อยมาก
เดี๋ยว ผมเห็นปูน
มันไปถึงไหนกันแล้วฮะ
เฮ้ยมันมีปืนไป
อ้าว
อย่าเข้ามา
โอ๊ยตายแล้วไม่ไหวแล้วฉันไปไหนไม่ได้แล้วนะฉันกลัวด้วยเหนื่อยด้วยไปไม่ไหวแล้วอะ
ทำไงดีมันตามมาแล้ว
แข็งใจหน่อยนะเนี่ยทอแป๊บเดียวเองนะ
เราอย่ารวมกันเลยครับอันตรายครับแยกกันหนีดีกว่าครับ
เออดีดีดีงั้นเดี๋ยวใครปลอดภัยแล้วกลับมาช่วยกันนะครับ
โอเคโอเค
ระวังตัวนะต้องเสียตัวด้วยนะระวังตัวนะ จอดไปจอดไป
เดี๋ยวเจอกัน
ไปลูก
คุณนายครับ
หยุดหยุด ยิงอย่างนี้ได้ยังไงวะไปเดี๋ยวโดนอีแก่สองคนนั่นน่ะกอดกันพอดีดิ
แล้วจะให้ยิงไงเจ๊
ยิงยังไงก็ได้กับขู่ๆมันเข้าไปอ่ะยิง
เป็นไงครับเจ๊
ไปดิ จะจ้องหน้าหาอะไรวะนู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วพวกเองสามคนวิ่งตามมันไปเร็ว
เฮ้ยไปเร็วไป
เอ๊ะมันหายไปไหนอะ
ของมันเจ๊เนี่ย
ฮะเฮ้ยไปสิเองตามมันไปสิ
ไปเลย
ไหนวะอ๋อเสื้ออะไรนะ
เสื้อขาว
เออมึงไปเร็วเร็วรีบเลย